สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม.5 เรื่องเลขยกกำลังนะครับ ในครั้งที่ผ่านมานะครับนักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับบทนิยามและทฤษฎีบทเกี่ยวกับเลขยกกำลังไปแล้วนะครับโดยในครั้งนี้นะครับเราจะเรียนในหัวข้อการใช้ความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงที่อยู่ในรูปกรณฑ์ในการแก้ปัญหานะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนความรู้ที่เรียนไปสักนิดนึงนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่1นะครับนักเรียนเขาบอกว่าเราจะหากรณที่ n ของ x เนี่ยนะครับออกมาได้เนี่ยนะครับ แสดงว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือค่าหลักของรากที่ n ของ x นั่นเองนะครับเราจะหาออกมาได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าค่าหนึ่งเท่านั้นเองนะครับถ้ามันหานะครับ รากที่ n ของ x ได้นะครับซึ่งการหารากที่ n ของ x ได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องพิจารณาดังนี้นะครับนักเรียนดูข้อที่2ก่อนนะครับกรณีที่ n เป็นจำนวนคี่นะครับเราจะหารากที่ n ของ x นะครับได้ออกมาเพียงรากเดียวนะครับกรณีที่ x น้อยกว่า0นะครับรากของมันก็จะเป็นจำนวนจริงลบนะครับแต่ถ้ามากกว่า0นะครับนักเรียนก็จะเป็นจำนวนจริงบวกนะครับส่วนกรณีที่ n เป็นจำนวนคู่เนี่ยนะครับนักเรียนมีให้เราพิจารณานี้นะครับกรณีที่ x มากกว่า0นะครับนักเรียนจะมี2รากด้วยกันก็คือรากที่เป็นจำนวนจริงบวกกับจำนวนจริงลบนะครับส่วนกรณีที่ x เท่ากับ0นะครับก็จะมีรากเดียวคือ0นะครับและกรณีที่ x น้อยกว่า0นะครับจะไม่สามารถหารากที่เป็นจำนวนจริงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราสามารถหารากที่ n ของ x ได้แล้วนะครับเราก็จะสามารถทราบแล้วนะครับว่าค่าหลักของรากที่ n ของ x เนี่ยคือเท่าใดนะครับคราวนี้นะครับถ้าหาได้แล้วเนี่ยนะครับตัวไหนล่ะครับเป็นค่าหลักกันแน่นะครับเขาบอกว่าพิจารณาง่ายๆเลยครับนักเรียนก็คือหากค่าที่ได้นะครับ มีเครื่องหมายตรงกับค่าของ x นะครับนั่นคือว่าถ้า x ของเราเป็นบวกนะครับเราก็เลือก รากที่เป็นบวกนะครับถ้า x ของเราเป็นจำนวนลบนะครับคือจำนวนจริงลบเนี่ยนะครับเราก็เลือก รากที่เป็นลบนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเงื่อนไขของเราบอกว่า x คูณ y นะครับกรณีที่ y เป็นรากที่ n ของ x เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ นั่นคือนะครับถ้าเราไม่สามารถหารากที่ n ของ x ได้แล้วนะครับ ค่าหลักของรากที่ n ของ x หรือกรณที่ n ของ x ก็หาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนักเรียน นะครับเอาละครับสมบัติต่อมานะครับ การคูณนะครับ จำนวนจริงนะครับที่มีกรณอันดับที่เดียวกันนะครับเราก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับนักเรียนกรณ ที่2ของ x คูณกับ y อย่างเงี้ยนะครับเราก็รวมเป็นกรณที่2ของ x คูณ y นะครับส่วนกรณที่2ของ x หารด้วยกรณที่2ของ y นะครับกรณอันดับเดียวกันนะครับเราก็รวมเป็นกรณที่2ของ x หารด้วย y นะครับ กรณีของกรณที่ n ของ x กับกรณที่ n ของ y ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับแต่นักเรียนต้องระมัดระวังนะครับเรื่องนะครับอันดับที่ของกรณนะครับ ว่านะครับถ้านะครับเป็นจำนวนคี่บวกเท่านั้นนะครับจึงจะสามารถหานะครับ จำนวนจริงที่อยู่ในเครื่องหมายนั้นได้นะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเงื่อนไขที่เราบอกแล้วเมื่อกี้นะครับว่าถ้าเกิดนะครับถ้าเกิด เราต้องการนะครับหากรณที่เป็นจำนวนคู่เนี่ยนะครับแล้วจำนวนจริงที่อยู่ในเครื่องหมายกรณนั้นติดเครื่องหมายลบแล้วนะครับจะไม่สามารถหาค่าที่เป็นจำนวนจริงได้นะครับต่อไปนะครับนักเรียน สมบัติต่อไปนะครับกรณีที่เราเห็นเครื่องหมายลบอยู่ในเครื่องหมายกรณนะครับนักเรียนเราสามารถดึงออกนะครับจากเครื่องหมายกรณได้ถ้ากรณนั้นนะครับเป็นนะครับจำนวนคี่บวกนะครับหรือ n ของเราเป็นจำนวนคี่บวกนั่นเองนะครับนักเรียน ข้อต่อมานะครับ ถ้า x เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 แล้วนะครับกรณที่ n ของ x ยกกำลัง n นะครับมันจะมีตอบได้2แบบคือตอบเป็นค่าของจำนวนจริงนั้นหรือตอบเป็นจำนวนจริงบวกเสมอนะครับ ตอบเป็นค่าของจำนวนนั้นเสมอเมื่อใดครับนักเรียนเมื่อ n เป็นจำนวนคี่ครับนักเรียนส่วนเมื่อ n จำนวนคู่นะครับเราจะตอบเป็นจำนวนบวกเสมอนะครับ เรามาดูตัวอย่างดีกว่าครับนักเรียนตัวอย่างที่1ครับนักเรียน เรากำหนดไว้ก่อนนะครับว่าให้ x และ y เป็นจำนวนจริงบวกจงทำให้พจน์ต่อไปนี้อยู่รูปอย่างง่ายครับนักเรียน นะครับ จากโจทย์นะครับกรณที่4ของนะครับ 3x ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับจากสมบัติเมื่อกี้นะครับเราตอบได้ว่ายังไงครับนักเรียนตอบได้ว่านะครับเท่ากับ นะครับ 3x ยกกำลัง2นั่นเองนะครับนักเรียนซึ่งนะครับสมบัติที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือต้องตอบเป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นนะครับซึ่งในที่นี้นะครับเงื่อนไขจากโจทย์ก็บอกแล้วนะครับว่า x กับ y เป็นบวกแล้วจากโจทย์อีกนะครับ x ยกกำลัง2ยังไงก็เป็นบวกอยู่ดีนะครับเพราะนั้นเราตอบได้เลยว่า 3x ยกกำลัง2ครับนักเรียน นะครับ ข้อต่อไปครับ เอาจากโจทย์ครับจะเห็นว่าเป็นการคูณกรณอันดับเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สมบัติการคูณกรณอันดับเดียวกันได้เลยครับนักเรียนก็คืออะไรครับ นำมารวมกันครับนักเรียนเอาละครับแบบนี้นะครับอยู่ในเครื่องหมายกรณเดียวกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคูณกันได้เลยนะครับแต่คราวนี้เวลาจะคูณนะครับลองแยกตัวประกอบดูซินะครับ ได้แยกว่ายังไงบ้างนะครับก็คือ12ก็เป็น2ยกกำลัง2คูณ3นะครับส่วน27นะครับก็เป็น3ยกกำลัง3นะครับ มีตัวไหนครับที่เอามารวมกันได้บ้างคำว่ารวมกันในที่นี้นะครับก็คือเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันนะครับนักเรียน นะครับก็จะเป็นตัวไหนครับนักเรียน3ใช่ไหมตัวหน้า3ยกกำลัง1นะครับตัวหลังสุด3ยกกำลัง3นะครับ1บวก3ได้4นะครับก็จะเปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะเป็น3ยกกำลัง4นะครับจากนั้นครับนักเรียนเราจะถอดเลขเหล่านี้ออกจากเครื่องหมายกรณครับ นะครับแต่คราวนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับครูจะแยกเป็นกำลังซ้อนแบบนี้ให้นักเรียนเห็นนะครับว่าเนื่องจากเราต้องการถอดกรณที่2นะครับเพราะฉะนั้น จำนวนใดก็ตามยกกำลัง2ก็คือคูณตัวเอง2ตัวนะครับเราจะสามารถถอดออกจากเครื่องหมายกรณได้นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่ามีตัวไหนถอดออกได้บ้างครับก็มี2ใช่ไหมมี3กำลัง2ใช่ไหมครับมี x กำลัง2ใช่ไหมครับและมี y นะครับ เพราะฉะนั้นเราถอดออกจากกรณเลยครับนักเรียน นะครับเราจึงได้เป็น2คูณ3ยกกำลัง2คูณ x ยกกำลัง2คูณ y นะครับทำให้เรียบร้อยครับนักเรียนนำ2ไปคูณกับ3ยกกำลัง2ก็คือ9นะครับ2คูณ9เท่ากับ18นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 18x ยกกำลัง2 y ตัวอย่างที่3ครับ กรณที่2ของ6นะครับลบกรณที่2ของ3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ หลายคนเห็นปุ๊บนะครับก็นึกถึงอะไรครับเรื่องกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมครับก็คือหน้าลบหลังยกกำลังสองใช่ไหมครับเราท่องกันอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมครับหรือเราจะใช้สมบัติการแจกแจงของจำนวนจริงมาช่วยก็ได้นะครับก็คือเลขยกกำลังสองนะครับก็คือคูณตัวเอง2ตัวแบบนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะครับครูจะพานักเรียนทำแบบนี้ก่อนนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันจะเข้าสู่ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้อย่างไรนะครับนักเรียน จาก ที่แสดงให้เห็นนะครับวงเล็บแรกนะครับกรณที่2ของ6ลบกรณที่2ของ3นะครับคูณกับวงเล็บหลังนะครับกรณที่2ของ6ลบกรณที่2ของ3นะครับเราจะให้วงเล็บแรกเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้นะครับจำนวนจากวงเล็บหลังเป็นตัวคูณเข้ามานะครับนักเรียนเอาละครับคูณเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับการคูณจะเห็นได้ว่ามีเครื่องหมายลบนะครับขั้นระหว่างพจน์2พจน์นี้เนื่องจากว่าพจน์หลังเป็นไงครับนักเรียน กรณที่2ของ6กับกรณที่2ของ3นะครับขั้นด้วยเครื่องหมายลบนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบจึงขั้นนะครับระหว่าง2พจน์ผลลัพธ์ในบรรทัดที่2นี้นะครับ ต่อไปครับเราคูณเข้าไปเลยครับนักเรียน นะครับคูณเข้าไปทีละตัวนะครับนักเรียน ดูเครื่องหมายด้วยนะครับ นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าพจน์สุดท้ายนะครับเป็นพจน์เดียวที่มีเครื่องหมายบวกเพราะอะไรครับเพราะว่านะครับในวงเล็บสุดท้ายนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางระหว่าง2พจน์อย่างที่ครูได้บอกไว้แล้วนะครับและพจน์สุดท้ายก็เป็นเครื่องหมายลบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลบคูณลบได้บวกนะครับ ดำเนินการต่อครับนักเรียน เอาละนะครับมีคำสำคัญบอกว่านักเรียนครับเห็นไหมครับว่ามันเข้าสู่นะครับสูตรกำลังสองสมบูรณ์ อย่างที่เราพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำแบบไหนนะครับคำตอบก็ได้ตรงกันครับนักเรียนคูณเลยครับนักเรียน ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาละทำไมล่ะครับทำไมตรงกลางนะครับถึงได้ลบ2นะครับ คูณอยู่กับกรณที่2ของ3คูณ6นะครับก็คือลบกรณที่2ของ3คูณกรณที่2 6นะครับมี2จำนวนใช่ไหมครับก็เป็นลบ2จำนวนแล้วนะครับส่วน3กับ6นะครับเป็นกรณ ที่มีอันดับเดียวกันคูณกันเราก็จับมารวมกันนะครับ ต่อไปครับนักเรียน6กับ3นะครับบวกกันได้แล้วก็เอามารวมให้เรียบร้อยซะก่อนครับนักเรียนเอาบวกกันก่อนนะครับ คราวนี้ข้างในเครื่องหมายกรณครับนักเรียนเราลองแยก6ดูซิว่าแยกได้ไหมนะครับถ้าแยกได้นะครับ อาจจะเจอนะครับจำนวนขึ้นมานะครับที่ทำให้เราถอดออกจากกรณเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับปรากฏว่านะครับเราเจอว่ามี3เพิ่มเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราดึง3นะครับออกจากกรณได้เพราะว่ามี3 2ตัวนะครับครบแล้วกรณที่2นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น9ลบ2คูณ3คูณกรณที่2ของ2นะครับ ทำให้เรียบร้อยต่อครับนำ2คูณกับ3จะได้คำตอบสุดท้ายคือ9ลบ6คูณกรณที่2ของ2นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนอย่างที่4ครับ จากโจทย์นะครับเราเห็นโจทย์ปุ๊บนะครับสิ่งแรกที่เรา เห็นคืออะไรครับนักเรียนเป็นกรณอันดับเดียวกันใช่ไหมครับถ้าเป็นกรณอันดับเดียวกันมันจะสามารถบวกลบกันได้นะครับ คราวนี้นะครับจำนวนที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกลนะครับก็จะต้องเป็นจำนวนเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมาลองแยกตัวประกอบนะครับของ32ดูซิของ108ดูซินะครับว่ามันได้เท่ากับ4ไหมหรือจำเป็นต้องแยก4อีกไหมนะครับนักเรียนแต่จากที่เราสังเกตนะครับเราลองแยก32กับ108ก่อนนะครับนักเรียนนะครับ เราแยกดูนะครับนักเรียน32ก็คือ4คูณ8นะครับมี4เป็นตัวประกอบอยู่นะครับนักเรียน เราแยกเป็น4ได้นะครับนักเรียนส่วน108นะครับก็มี4เป็นตัวประกอบนะครับเพราะว่า4คูณ27นะครับได้108เพราะฉะนั้นคง4ไว้ครับนักเรียน ต่อไปครับ ดูซิว่านะครับ8กับ27เนี่ยเรานะครับจะดึงออกจากเครื่องหมายกรณได้ไหมถ้าเราสามารถเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น3หรือเป็นจำนวนใดๆที่คูณตัวเอง3ตัวนั่นเองครับนักเรียนนะครับเราแยกได้นะครับนักเรียนเนื่องจาก8คืออะไรครับ8คือ2ยกกำลัง3ส่วน27คือ3ยกกำลัง3นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเราดึงออกได้หรือไม่ครับดึงออกได้ครับนักเรียนดึงออกเลยครับ นะครับ เอาละครับพอเราดึงออกปุ๊บนะครับพจน์กลางนะครับเราได้2มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น2คูณ2นะครับพจน์ท้ายเราได้3นะครับมาคูณอยู่กับกรณที่3ของ4นะครับนักเรียน ตอนนี้นะครับเป็นกรณอันดับเป็นไงครับเดียวกันนะครับจำนวนที่อยู่ภายใต้กรณเป็นจำนวนเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถนำสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้ามาบวกกันได้นะครับนักเรียน อย่างนี้นะครับเอาละนะครับบวกกันเลยครับ5บวก4ลบ3นะครับต่างก็คูณอยู่กับกรณที่3ของ4นะครับเพราะฉะนั้นก็เอามาบวกลบกันเลยครับนักเรียนผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ6คูณอยู่กับกรณที่3ของ4ครับ ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่5อย่างที่5นะครับนักเรียนสังเกตที่โจทย์ครับ ไงครับ เป็นกรณอันดับที่เดียวกันอีกแล้วนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักการเป็นไงครับ คล้ายๆกับข้อ4เมื่อกี้ไหมครับเอาละครับคราวนี้นะครับเนื่องจากมีทั้งหมด3พจน์นะครับ เราจะค่อยๆแยกทำก่อนก็ได้นะครับ ดูอย่างนี้นะครับนักเรียน ดูพจน์แรกนะครับพจน์แรกนะครับ ครูเปลี่ยนนะครับ8เป็น2ยกกำลัง3นะครับเพราะว่าเราจะสามารถดึง2ออกจากเครื่องหมายกรณได้นะครับต่อไปนะครับ27 27โอ้โหเรารู้อยู่แล้วนะครับก็คือ3ยกกำลัง3นะครับเราก็จัดการนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของมันเลยนะครับแต่มันยังคือจำนวนเดิมนะครับต่อไป x ยกกำลัง4นะครับเพื่อเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับครูก็เปลี่ยนเป็น x ยกกำลัง3คูณกับ x กำลัง1นะครับเพราะว่าเราจะได้ดึง x กำลัง3ออกมาได้นะครับ ส่วนพจน์สุดท้ายแล้วครับนักเรียนพจน์สุดท้ายนะครับเป็นกรณอันดับเดียวกันนะครับหารกันเราก็จับมารวมกันอย่างนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะหารกันต่อไปนะครับเอาละครับบรรทัดที่2ครับ ตรงไหนดึงได้เราดึงนะครับตรงไหนดึงไม่ได้ค่อยๆทำไปนะครับนักเรียนเอาละครับ พจน์แรกนะครับเราดึง2ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปพจน์กลางนะครับพจน์กลางนะครับเราดึงอะไรออกมาได้บ้างครับนักเรียนตอนนี้นะครับเราดึง3กับ x ออกมาได้นะครับแต่ไม่ได้ดึงออกมาทั้งหมดนะครับ x กำลัง1อยู่ด้านในนะครับยังออกมาไม่ได้นะครับยังไม่ครบ3ตัวคูณกันนะครับ พจน์สุดท้ายครับนักเรียนนะครับพจน์สุดท้ายนะครับตอนนี้เราหาเรียบร้อยแล้วนะครับ 675 หาร 25 นะครับได้เท่ากับ 27 ครับนักเรียน แล้ว x ยกกำลัง 6 หาร x ยกกำลัง 2 แล้วครับนักเรียน เลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ6ลบ2เท่ากับ4นะครับก็ได้เท่าที่เราเห็นเลยครับนักเรียนก็คือ 27 นะครับคูณ x ยกกำลัง4นะครับคราวนี้ 27 คูณ x ยกกำลัง4นะครับเหมือนกับพจน์กลางเมื่อกี้เลยที่เราแยกออกมานะครับเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะครับเราทำต่อเลยครับจัดการให้เรียบร้อยครับนักเรียน เอาละครับ ตรงกลางนะครับ4คูณ3คูณ x ก็เป็น 12x นะครับพจน์ท้ายนะครับเรารู้แล้วครับว่า 27 ก็คือ3กำลัง3นะครับ x กำลัง4นะครับก็คือ x กำลัง3คูณ x กำลัง1นะครับก็ดึงออกมาเป็น 3x นะครับ โอเคนะครับนักเรียนต่อไปนะครับตอนนี้เป็นไงครับกรณอันดับที่เดียวกันและจำนวนที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายกรณเป็นจำนวนเดียวกันเราก็นำจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายกรณมาทำไมกันครับบวกลบกันได้เลยครับนักเรียน 2x ลบ12บวก 3x นะครับ 2x ลบ 12x ก็เหลือลบ 10x ใช่ไหมครับลบ10บวกกับอีก3ก็เป็นลบ7นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเราตอบลบ 7x นะครับคูณอยู่กับกรณที่3ของ x นั่นเองครับนักเรียน นะครับข้อที่6ครับนักเรียน ข้อที่6นะครับจะเห็นว่านะครับ มีอยู่หลายพจน์ด้วยกันนะครับคราวนี้นะครับเราก็ทำเหมือนข้อที่5นะครับนักเรียนค่อยๆทำทีละส่วนนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับคราวนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าแต่ละส่วนทำยังไงบ้างนะครับนักเรียน 1,296 นะครับนักเรียนตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่ากรณที่2ใช่ไหมครับเราก็พยายามหาจำนวนที่ยกกำลัง2นะครับเราได้ 1,296 นะครับก็คือเลขอะไรครับนักเรียน เลข36นะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็น36ยกกำลัง2นะครับ ต่อไปพจน์ตรงกลางนะครับนักเรียน ละครับรวมเลยครับเนื่องจากเป็นกรณอันดับเดียวกันนะครับนักเรียนนำ867 หารด้วย3นะครับ และพจน์สุดท้ายนะครับพจน์สุดท้ายเนี่ยนะครับนักเรียนกรณอันดับต่างกันนะครับนักเรียนจะทำแบบพจน์ตรงกลางไม่ได้นะครับนักเรียนเพราะนั้นเราดูพจน์ด้านล่างก่อนนะครับนักเรียนดูกรณที่4ของ4ก่อนว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นกรณอันดับเดียวกับจำนวนอื่นได้ไหมนะครับก็คือกรณที่2นั่นเองนะครับเราลองดูนะครับตอนนี้ครูจึงเปลี่ยน4เป็น2ยกกำลัง2นะครับนักเรียน ต่อไปครับนักเรียน เราก็ นำนะครับ36ออกจากเครื่องหมายกรณนะครับส่วน867หาร3นะครับก็ได้เท่ากับ289นะครับ เพราะสุดท้ายนะครับนักเรียน ครูเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเครื่องหมายกรณนะครับให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะครับที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะครับเพราะว่ากรณที่4ก็คือยกกำลังด้วยเศษ1ส่วน4นะครับ เอาละครับเราจะทำอะไรได้บ้างดูนะครับนักเรียน289นะครับเนื่องจากเป็นกรณที่2นะครับเราก็ต้องหาจำนวนนะครับที่ยกกำลัง2แล้วได้289นั่นก็คือ17นะครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็น17ยกกำลัง2นะครับ ทีนี้2ยกกำลัง2นะครับแล้วทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน4นะครับนักเรียนเราตัดทอนได้เป็น2ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับนักเรียนครับ2ยกกำลังเศษ1ส่วน2ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปของเครื่องหมายกรณคืออะไรครับนักเรียนคือ กรณที่2ของ2นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ32กับ2สามารถหารกันได้แล้วครับนักเรียนนะครับเราก็จะหารเลยครับนักเรียน นะครับ ได้เท่ากับ16นะครับนักเรียนพจน์กลางได้17นะ17ก็คือนะครับ17กำลัง2ถอดกรณที่2ของมันก็ได้17นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนักเรียนคิดว่าทำตรงไหนครับนักเรียน หากรณที่2ของ16ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีอะไรอีกครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือตัวหน้าสุดใช่ไหมครับ1ส่วนกรณที่2ของ2นะครับเนื่องจากว่า ตัวส่วนนะครับยังอยู่ในรูปของจำนวนที่อยู่ติดกรณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ให้มันหมดไปนะครับ เอาละครับเราก็นำอะไรครับนำกรณที่2ของ2นะครับมาคูณทั้งเศษและส่วนของ พจน์ที่อยู่นอกวงเล็บนี้นะครับนักเรียนส่วนข้างในนะครับ36บวก17นะครับได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ53นะครับ แล้วเราก็ลบด้วยนะครับเอาละครับครูเปลี่ยนให้นักเรียนดูทีละขั้นตอนนะครับ16ก็คือ4ยกกำลัง2นะครับดูซิจะได้อะไร นะครับ ก็ได้4ถูกไหมนะครับส่วนตัวหน้านะครับ1คูณกรณที่2ของ2นะครับก็ได้กรณที่2ของ2นะครับส่วนตัวส่วนนะครับกรณที่2ของ2คูณตัวเองนะครับก็จะได้เท่ากับ2นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ต้องนำอะไรครับ53ลบ4นะครับนักเรียน53ลบ4นะครับก็จะได้เท่ากับ49นะครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ49คูณกรณที่2ของ2หารด้วย2เอาละครับนักเรียนนี่เป็นเนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเฉลยแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วก่อนครับนักเรียนตรวจคำตอบเลยครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสไปทบทวนความรู้นะครับครูก็ฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปฝึกทำเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดิมเลยนะครับวันละ5ข้อนะครับวันนี้มีทั้งหมด5ข้อเหมือนเดิม นักเรียนจด ลงสมุดตัวเองแล้วก็ทำมานะครับครั้งหน้าเรามาตรวจดูว่านักเรียนจะทำได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ นักเรียนครับสำนวนไทยบอกว่าอยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยันนะครับหากนักเรียนอยากเป็นคนเก่งนะครับนักเรียนต้องขยันหมั่นฝึกฝนนะครับอยากเก่งเรื่องอะไรก็ขยันเรื่องนั้นนะครับอยากเก่งวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็หมั่นฝึกฝนทำโจทย์คณิตศาสตร์เยอะๆนะครับนี่ก็จะเก่งนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับนักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับ เรื่องที่ครูสอนนะครับการใช้ความรู้เกี่ยวกับจำนวนจริงที่อยู่ในรูปกรณฑ์ในการแก้ปัญหาเป็นอย่างดีนะครับครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน